สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็อยู่ตรงป่านะทุกคนนะ ตรงนี้ก็นะครับ จะทำเป็นสตูดิโอนะครับ ก็คือ ทำเป็นที่ถ่ายคลิป ทำเป็นที่ไลฟ์สดนะครับผม เดี๋ยวก็จะ เก็บกวาดให้ดีนะ ตรงนี้นะครับ เก็บกวาดให้ดี นะครับ ก็จะได้แบบเอาโต๊ะมาวางนะครับ แล้วก็ เวลานั่งอ่านข่าว ผมจะได้มาทำคลิปที่นี่นะครับ ก็คือผมจะมาแค่ช่วงกลางวันนะครับ กลางคืนผมก็จะไปตรงบ้านผม นะครับ ตรงแคร่ไม้ไผ่แล้วก็ตรงโต๊ะหินอ่อนนะครับ นี่วันนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือตรงเนี้ย เดินไปทางบ้านผมใช่ไหมนะครับ นี่ พอเดินเข้ามาก็จะมีอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะเคลียร์ เอาใบไม้ออกตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ให้สวยงามแต่ว่าต้นไม้ไม่ได้ตัดนะ เราเอาแค่พื้นที่ที่มันโล่งตรงนี้นะครับ นะ อย่างต้นพวกนี้เนี่ยนะครับ อันนี้คือมะก่ำนะฮะ มะก่ำนะครับ ก็คือเราไม่ตัดออกครับ อันนี้ต้นกระทกลกนะฮะตัวเนี้ย ต้นกระทกลกนะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดแต่งแค่ตรงนี้ออกครับทุกคน แล้วก็จะได้เอาไม้กวาดมากวาดให้มันเรียบๆนะฮะ จุดตรงนี้ก็ จะมีตรงนี้ครับ นี่ ต้นประดู่ครับทุกคน นะฮะ อันนี้ก็คือต้นประดู่นะครับ นี่ นะครับต้นใหญ่เลย อันนี้ก็ต้นมะขาม นี่นะครับมะขามนะฮะขามป่า นี่ครับนู่น ยอดไปนู่นนะครับ ก็ตกแต่งใน FC นะครับ สาเหตุที่ แมงกะบี้มาตกแต่งตรงสวนป่าก็เพราะว่ามันจะได้เอา ไว้ใช้ในการทำคลิปเล่าข่าวนะครับ ในการไลฟ์สด นะครับ ในการนั่งพักผ่อนนะครับ แล้ว จุดตรงนี้ก็โอเคนะ คลื่นมันก็พอๆกับที่บ้านแหละ เพราะมันก็อยู่ที่เดียวกันนะเนาะ มันก็พอโหลดคลิปหรือทำอะไรได้บ้าง แต่อาจจะไม่ได้แบบเร็วเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องลองโหลดดูว่ามันได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไปโหลด ที่โล่งๆ หรือไปที่วัดนะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่ผมต้องเอากิ่งไม้ออกนะทุกคน กิ่งไม้ มีต้นนี้นะครับ ต้นนี้มันตายแล้ว นะครับ ต้นนี้มันตายแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาไว้อย่างนี้ครับ ก็สวยดี มันเป็นเถาวัลย์เนาะนะครับ นี่นะครับทุกคน จริงๆอ่ะ ผมก็อยากให้ป่ามันอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยนะ ไม่อยากให้เอาออกเลยนะ นะครับ เพราะว่าป่าคือชีวิตเลยนะ อันนี้คือเถาตำลึงนะ FC นะฮะ ตำลึงนะครับ นี่ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ พอหมดจากป่าตรงนี้ไปแล้วก็เป็นที่นาเลยนะ FC นะครับ ป่ามันก็มีเท่านี้นะครับ ยังดีนะครับที่ยังมีป่าแบบหลงเหลือให้ดูกัน ตรงนี้ก็มีไก่นะครับ มาคุ้ยนะครับ แต่ว่าใบไม้พวกนี้นะ FC นี่นะครับ ใบไม้พวกนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ เนี่ยนะครับ เวลาฝนมันตกลงไปแล้วมันหมักหมมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นดินนะครับ เป็นปุ๋ย อันนี้ผมจะเก็บไว้ใส่ดอกไม้นะทุกคนนะ จะเก็บไว้ใส่ดอกไม้ นี่นะครับ ก็โอเคแล้วครับ อย่างน้อยก็มีพื้นที่นะครับ พื้นที่ในการทำคลิปนะครับ นอกจากที่บ้านแล้วก็มีตรงป่าตรงนี้นะครับ ที่ผมเอาไว้ทำคลิปนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวจะต้องหาอะไรมาทำนะครับ ทุกคนนะครับ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างสตูดิโอเนาะทุกคน สร้างเอาไว้มานั่งเล่นทำคลิป แต่เราก็คือเรื่องงานแหละครับทุกคนนะครับ เรื่องงาน เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ เราก็ต้องมีอะไรถ่ายให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมก็อยากได้นะ FC นะ แต่ว่าเขาไม่ขายให้นะครับ เพราะว่าที่เขาไม่ได้ขายไง แต่ว่าเป็นที่ญาติกันนี่แหละนะครับ แต่ก่อนก็ต้องบอก FC ว่าแถวๆนี้เป็นป่าหมดนะ เป็นป่าทั้งหมดเลย เป็นป่าแบบนี้เลยครับ ป่านี่คือป่าเก่านะ เนี่ยต้นไม้ที่ FC เห็นเนี่ย เป็นป่าเก่าแก่นะครับ ก็ดีแล้วครับ มีป่าไว้ให้ดูเนาะนะครับ นี่ครับ FC ครับ เวลาอยู่ตรงนี้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ออกซิเจนจากต้นไม้เนี่ยนะครับ มันส่งมาหาเรานะครับ เนี่ยเราได้ยินเสียงจักจั่น ได้ยินเสียงนกร้องนะครับ เนี่ยธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าผมก็ชอบอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แหละนะครับ ถ้าผมไม่ได้ทำ YouTube นะ FC แน่นอนเลยครับ แมงกะบี้น่าจะอยู่ในป่าเลยนะครับ ไม่คือ <laughs> แล้วแต่ความชอบอะเนาะนะครับ ผมชอบป่าชอบธรรมชาตินะครับ ก็ในอนาคตก็คิดว่า ถ้าผมมีเงินพอที่จะซื้อที่ก็คงจะปลูกป่าเอาไว้นะ <laughs> ครับ แปลกไหม คนอื่นเขาทำไร่ทำหากินกันผมปลูกต้นไม้หาอะไรมาปลูกเอาไว้เป็นป่าไว้แบบพักร่มนะฮะ แต่อันนี้ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเป็นป่าดั้งเดิมนะครับ แต่ก่อนบ้านผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับ เป็นป่าแบบนี้ จนกระทั่งเราได้มาอยู่ได้มากินก็ต้อง นะครับถากถางตัดไม้ออกเพื่อมาอยู่อาศัยแล้วก็ ทำไร่ นะครับ เดี๋ยว FC ก็จะได้เห็นนะครับ ผมก็จะทำสตูดิโอตรงนี้นะครับทุกคน ก็ นะครับ ก็เร็วๆนี้ครับก็จะได้ทำ นะฮะ ตรงนี้มันร่มครับทุกคนไอ้ที่ผมเลือกสถานที่ตรงนี้เพราะว่ามันร่มแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ ไม่ร้อน นะครับ ไม่ร้อน เวลาทำคลิปเนี่ยก็จะมีเสียงธรรมชาตินะครับ ให้ FC ได้รับฟังแบบ เป็นซาวประกอบที่แบบไม่ต้องไปตัดต่อเลยนะฮะก็คือ จาก ที่จริงๆเลยนะตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะเก็บใบไม้กองๆเอาไว้นะ FC นะครับ ทำไมถึงเก็บใบไม้กองๆเอาไว้เพราะผมว่าจะหมักเป็นปุ๋ยครับ พอดีแมงกะบี้ คิดโครงการปลูกดอกไม้ต่อนะ ครับ เดี๋ยว ช่วงหน้าฝนเนี่ยผมก็จะได้ปลูกดอกไม้ไง นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ คือผมทำคอนเทนต์ ลิเกนะครับน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็ลิเกที่น้องนุ่นไปอยู่หรือไปรับเชิญนะครับผมก็จะทำคอนเทนต์นี้ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีผมก็อยู่บ้านบ้าง ไปถ่ายงานภาคสนามบ้างนะครับก็ ไปไปมาๆครับทุกคน นะครับ ก็ต้องวางโครงการอีกทีนึงว่าจะทำยังไง กับการถ่ายคลิปนะครับเพื่อให้ ช่องของเรามีรายได้นะครับแล้วก็ ช่องผีเสื้อฟิล์มเนี่ยผมเพิ่งจะเอามาทำได้กี่วันเองเพิ่ง3วันอยู่เลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่3นะครับซึ่งช่องผีเสื้อฟิล์มเนี่ย ผมทิ้งไว้ก็ประมาณ7เดือนได้เลยนะทุกคน นะครับ ก็ทิ้งไว้นานมากๆเลยนะครับผม ก็ดีใจครับที่ได้นำ คลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับมาทำในช่องผีเสื้อฟิล์มต่อ ยังไง FC ก็ช่วยกดติดตามให้ช่องผีเสื้อฟิล์มได้ 40,000 sub ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องตระกูลแมงฟิล์มก็ 40,000 กว่า sub แล้วนะครับก็ดีใจจังเลยนะครับ นี่แหละครับ FC นะครับ คือมันมีหลายช่องเนี่ยมันก็ลำบากตรงที่ว่าเราต้องคอยไป ดูแลนะครับ การมีช่องเยอะนะครับ ก็ไม่ใช่ข้อดีเหมือนกันนะครับ ถ้าผมมีแมงกะบี้ช่องเดียวเนี่ย ผมก็จะเต็มที่กับช่องเดียวไปเลยนะ แต่คราวนี้ผมมันมีสี่ช่องไงนะครับ มีแมงกะบี้ฟิล์ม บัตเตอร์ฟลายฟิล์ม ผีเสื้อฟิล์ม แล้วก็ตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ส่วนช่องแมงกะพรุนชาแนลน่ะไม่ใช่ช่องผมนะ แต่เป็นช่องเพื่อนผม แต่ว่าผมก็ช่วยเพื่อนนั่นแหละนะครับ ของแมงกะพรุนก็คือเวลาที่แมงกะพรุนอยู่ที่บ้านแมงกะพรุนก็ให้ถ่ายคลิปส่วนตัวลงนะครับ การทำงานนะครับเขาก็มีสวนไร่ผักกันเนาะเขาก็ถ่ายลง ถ่ายแหล่งน้ำอะไรของเขาไปนะครับ ผมก็ลงคลิปให้บ้างนะครับผมก็ช่วยๆกันไปเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนะครับ แมงกะพรุนก็อยู่ในตระกูลแมงนะครับแต่ก่อนก็มีตระกูลแมงหลายตัวนะครับ หลายช่องนะครับ แต่ตอนนี้ล่าสุดก็เหลือแค่สองคนก็คือแมงกะบี้กับแมงกะพรุนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนอื่นๆก็แยกย้ายกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ทำช่องต่อ หรือบางคนก็เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะนะครับ อย่าลืมนะ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผีเสื้อฟิล์มให้ด้วยนะครับ FC น้องนุ่นเนตรชนกนะครับ รอชมคลิป รอดูไลฟ์สดในช่องนี้ได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ไปถ่ายหน้างานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ